เรื่องเล่า เรื่อง เพื่อนเมีย ทำเพลียหัวใจ สวัสดีครับ พอดีเพิ่งมีประสบการณ์บางอย่าง เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อเร็วๆนี้เองครับ ก็เลยอยากที่จะเล่าแบ่งปันให้ได้ฟังกัน เรื่องมีอยู่ว่า ผมกับแฟนอยู่ที่ห้องพักกันสองคน แฟนคนนี้ผมคบมาได้ปีกว่าๆ รู้จักกันในที่ทำงาน วันนั้นแฟนผมกลับมาจากตลาด ก็เห็นว่ามีเพื่อนของเธอมาด้วย เพื่อนแฟนผมคนนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นหน้าบ่อยนัก เพราะทำงานกันคนละที่ นานๆเธอจะมาหาแฟนผมสักทีนึง ผมก็ทักถามไปตามประสาว่าไปไหนกันมา แฟนผมตอบว่าไปตลาด แล้วพอดีเจอกับน้องเก๋ ก็เลยชวนมาเที่ยวที่ห้อง น้องเก๋เป็นคนหน้าตาดี ตัวเล็ก ผิวขาวเนียน อายุน้อยกว่าแฟนผมปีหนึ่ง กันชนหน้าใหญ่เกินตัว ใส่เสื้อยืดรัดติ้ว กางเกงยีนขาสั้นๆ นี่มันสเปคผมเลยจริงๆ ผมอดที่จะลอบแอบมองดูเธอไม่ได้ แล้วก็ทำได้แค่ถอนหายใจเบาๆในใจ นั่งคุยกันได้สักพัก แฟนผมก็บอกว่า คุยกันเปล่าๆแบบนี้ ไม่สนุก ไม่มันเลย หาอะไรมากินกันดีกว่า น้องเก๋เลยว่า งั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อเหล้ามาให้พี่ลุง คือชื่อแฟนผมเอง เตรียมกับแกล้มรอไว้แล้วกัน หลังจากที่เก๋ออกไปข้างนอกแล้ว แฟนผมแซวผมทันทีเลยว่า แหม มองตาไม่กระพริบเลยนะ อยากกินน้องเขาละสิท่า ผมก็ว่า บ้าน่า ใครจะกล้าคิดแบบนั้น เมียอยู่ด้วยทั้งคน เออ ถ้ายังไม่มีเมียว่าไปอย่าง แฟนผมนิ่งเงียบไปนิดนึง แล้วก็ถามเหมือนทีเล่นทีจริงว่า อยากจะกินน้องเก๋จริงๆไหมล่ะ ไม่รู้แฟนผมคิดอะไรอยู่ ผมเข้าใจว่าคงถามเล่นๆ เลยตอบออกไป ถ้าน้องเขายอมให้กินก็ดีนะสิ แล้วถ้าน้องเขายอมให้กินล่ะ น้ำเสียงแฟนผมดูจริงจังขึ้นมา ผมก็ได้แต่หันไปสบตา เลิกคิ้วขึ้น ทำหน้าสงสัย แฟนผมก็เลยเล่าให้ฟังว่า น้องเก๋เขามีปัญหาเรื่องเงิน ติดหนี้วงไพ่ เพราะไปเล่นเสียมา ไม่มีเงินไปจ่ายคืนเขา พอดีเจอกันที่ตลาด น้องมันก็เลยจะมาขอยืมเงิน แฟนผมก็บอกว่าให้มาคุยกับผมเอาเอง แฟนผมยังเล่าต่ออีกว่า น้องเก๋ถามว่าพี่เขาคิดดอกแพงไหม แฟนผมเลยแกล้งพูดไปว่าเขาไม่คิดดอกเป็นเงินหรอก เขาคิดเป็นครั้ง ครั้งละ1 ที น้องเก๋เลยบอกว่าถ้าช่วยได้นะ จะให้หลายๆทีเลย พี่ลุงนะ นั่นนะพี่ลุง ช่วยพูดกับแฟนพี่ให้หน่อย ผมก็ถาม จะให้พี่กินน้องเก๋ ลุงไม่โกรธหรือหึงหวงอะไรเลยเหรอ ยังไม่ทันได้รับคำตอบ น้องเก๋ก็กลับมาถึงห้องพร้อมกับเครื่องดื่ม และเราสามคนก็ได้นั่งตั้งวงดื่มกินกัน ดูท่าแล้ว น้องเก๋คนสวย จะดื่มเก่งเหมือนกันแฮะ ผมเลยพูดชมน้องเขาไปว่า น้องนี่ไม่เบาเหมือนกันนะ น้องเก๋ก็ว่า ปกติไม่ได้กินเยอะขนาดนี้หรอก พอดีวันนี้มีเรื่องกลุ้มใจ เลยดื่มหนักหน่อย จะได้หายเครียด ผมก็ถามว่ามีเรื่องอะไร ทำไมต้องเครียด ค่อยๆทำใจให้สบาย แฟนผมที่รอจังหวะอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่า น้องเขาจะมายืมเงินน่ะ พี่พอมีให้น้องเขายืมมั่งไหม เยอะไหมล่ะ ถ้ามันมาก พี่ก็คงไม่มีช่วยหรอกนะ หนูว่าจะมาขอยืมพี่สัก10,000พี่พอมีไหม สิ้นเดือนพอเงินออกน้องจะมาคืนให้ครึ่งหนึ่งก่อน ขอเวลาพี่สัก2 เดือนนะ คงใช้คืนให้หมดแน่นอน พอดีผมก็พอมีเงินอยู่บ้าง ก็เลยบอกว่า ก็ได้ เอาเลขบัญชีมาเลย เดี๋ยวพี่โอนให้ ดูน้องเก๋จะดีใจมาก กระเถิบเข้ามากอดแขนผม แล้วบอกว่า ถ้าพี่ลุงไม่อยู่ด้วยนะ จะขอหอมแก้มขอบคุณพี่สักฟอด แฟนผมเลยว่า โห แค่หอมแก้มฟอดเดียวเองเหรอ อยากให้เก๋ทำมากกว่านี้ไหมล่ะ พี่ลุงไม่ว่าหนูแน่นะ แฟนผมก็ว่า กล้าหรือเปล่า พี่ไม่ว่าหรอก ผมนี่ได้แต่รู้สึกหน่วงๆตามช่วงกลางลำตัว ที่ได้ยินสองสาวคุยกัน ต่อจากนั้นก็นั่งดื่ม นั่งคุยกันไปเรื่อยๆ มีสาระบ้าง เรื่องลามกบ้าง ตลกเฮฮากันบ้าง หัวเราะกันไป พอดีกับน้องเก๋ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แฟนผมก็เลยพูดกับผมว่า พี่ พี่พร้อมจะกินน้องเก๋หรือยัง ฮะ อะไรนะ จะให้พี่คิดดอกวันนี้เลยเหรอ ผมคิดไม่ถึง อะไรมันจะรวดเร็วปานนี้ แถมแฟนผมดูจะสนับสนุนอย่างออกหน้าออกตาอีก เดี๋ยวน้องเก๋ออกมา พี่เข้าไปอาบน้ำรอเลยนะ ลุงจะคุยกับเก๋ให้ พออาบน้ำเสร็จ ผมออกมาเห็นสองสาวนั่งคุยกันอยู่ ไม่รู้คุยอะไรกัน หัวเราะล้วนทั้งคู่เลย ผมรู้สึกมึนๆ แม้จะอาบน้ำแล้ว คงจะเป็นเพราะฤทธิ์เหล้า ผมมองไปที่น้องเก๋ น้องก็มองผมกลับมาด้วยสายตาเยิ้มๆ ผมคิดในใจ โอ้โห เซ็กซี่จริงๆว่ะ น้องเก๋ถามผมว่า พี่อาบน้ำแล้ว พี่ใส่กางเกงในมาด้วยหรือเปล่า ผมก็ว่า ไม่ใส่แล้วล่ะ เดี๋ยวตอนนอนไอ้หนูมันจะอึดอัด นั่นสิ หนูว่ามันคงอึดอัดจริงๆนั่นแหละ กางเกงพี่มันดูตุงๆนะ สงสัยมันอยากจะออกมาหายใจ พี่คิดอะไรอยู่เปล่าเนี่ย ผมหันไปมองที่แฟนผม เธอนั่งอมยิ้มอยู่ ผมขอตัวออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก เพื่อดับอารมณ์ คิดว่ายังไงยังไงคืนนี้ ได้กินน้องเก๋คนสวยแน่นอน หลังจากสูบบุหรี่หมดมวนแล้ว ผมกลับเข้าไปในห้อง และก็ต้องหยุดนิ่งกับสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้า สองสาวนั้นหายไป เหลือแค่จานกับแกล้มกับขวดเหล้า แต่มีเสียงหัวเราะดังมาจากในห้องน้ำ น่าจะเข้าไปอาบน้ำด้วยกันทั้งคู่ ผมมานอนยิ้มรอตรงที่นอน คืนนี้ได้กินแบบไม่คาดคิด นึกไม่ถึงว่าแฟนผมจะใจดีขนาดนี้ ตอนเช้า แฟนผมตื่นแต่เช้า ไปส่งน้องเก๋ที่ปากทางเข้าห้องพัก ผมยังนอนอยู่บนที่นอน จำได้ว่า เมื่อคืนผมนอนรอสองสาวอาบน้ำอยู่นาน จนผมเผลอหลับไป และก่อนที่แฟนผมกับน้องเก๋จะออกจากห้อง เมื่อตอนเช้า ผมได้ยินเสียงคุยกันแว่วๆ ไว้วันหลัง เก๋จะมาส่งดอกให้นะพี่ลุง จ้า ไม่เป็นไร สะดวกวันไหนค่อยมาละกัน นี่กูพลาดอะไรไปวะ เมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ เป็นไปได้ไงวะ ผมงงกับตัวเองมากๆ หยิบมือถือขึ้นมาดู เข้าแอปธนาคาร มีรายการโอนเงินเข้าบัญชีน้องเก๋ 10,000 บาท ผมเป็นคนทำรายการเอง ผมจำมันได้ แต่ยังงงๆ และสงสัยตัวเองอยู่ ทำไมผมถึงได้หลับง่ายขนาดนั้น ทั้งๆที่มีเรื่องสำคัญรออยู่ มันต้องมีอะไรแน่ๆ จะต้องถามแฟนผมดูอีกครั้ง ให้หายสงสัย หลังจากนั้นตอนสิ้นเดือน น้องเก๋โอนเงินมาให้ครึ่งหนึ่งตามที่บอกไว้จริงๆ แล้วดอกเบี้ยล่ะ ผมทวงถามดอกเบี้ยกับแฟนผมว่าน้องเก๋จะมาจ่ายดอกตอนไหน แฟนผมบอกไม่มีการจ่ายดอกในแบบที่ตกลงกันไว้ เพราะแฟนผมเป็นคนคิดเองว่าให้เอาตัวน้องเก๋มาแลกเป็นการขัดดอก เธอกลัวผมจะไม่ให้เพื่อนยืมเงิน เพราะรู้ว่าผมเป็นคนขี้เหนียว เลยต้องเอาตัวน้องเก๋มาหลอกล่อ ว่าจะได้กินน้องเก๋เป็นการจ่ายดอก มันเป็นแผนของแฟนผม เมื่อรู้แบบนี้ ผมก็ว่ามันทะแม่งทะแม่ง และรู้สึกเอะใจตั้งแต่แรกแล้ว ถึงว่าสิ ทำไมแฟนผมจึงยอมให้ผมมีอะไรกับเพื่อนของเธอได้ง่ายๆแบบนี้ จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ